อะโวคาโดครับ ปลูกเองไม่รู้รับมาครับ
หลับมา
อ๋อ
อะโวคาโด
ตลาดป่า มีดักแด้
แม่ไม่เต็มห่านเต็มห้องนี่
อ๋อแมงไหม้
ลูกชมปะดอชื่อชอยแม่แน่
ถุงเท่าไหร่ครับ
ทง10อัน3 ถุง 100นี่3
10,000
อีหยังเนี่ย
ถุงนี่ 100
สมปะโด
ส้มปลาดู
ชื่อชอยนะกว่า3 ถุง 100ชอยแม่แน่ลูกหลาน
บ่ต่อบ่
นี่ไงนี่ไงโอ้โห นี่ไงเว้ย
อันนี้เห็ด
มันยังไม่ตายแล้วนี่นะ
นี่พี่ น้องยังไม่ตายนะนี่
อุ้ยงูสิง
เห็ดทัฟเฟิล อันนี้เห็ดทัฟเฟิลครับ
ทัฟเฟิล
<laughs> ทัฟเฟิล black truffle
อุ้ย ไอหนูก็มี
เอาหยัง
มีตั๊กแตนบนเลยนะ
ตั๊กแตนก็เป็นตัว
180,000 ลูก นี่ได้แมงดากับมีได้นี่
แมงดาคือตัวเป็นๆเลยนะครับ
ตัวเป็นๆโลด
ไปหามาเองมาแม่
โดยไปหามาเอง ลูกหลาชื่อชอยแม่แน่นี่ ห้างต่อนี่30นี่น้อยๆงามๆโดย
30,000
ชื่อชอยแม่แน่ฮะลูกปักใหญ่ได้ลูกหลาฮะงามๆค่ะเต็มเบิร์ดฮะ หาชาตินี่ก็มีเต็ม
30,000 กีบ
โดย
ห้างต่อ 30,000 กีบ
ผมก็ได้3 ถุง
ตั๊กแตนเท่าใดแม่
180,000
180,000 กีบ
ลูก นี่มาเอานี่3 ถุง
<laughs>
ก็ได้
ฮะ
5,000
เอา3 มัน10ก็ได้ลูกพี่เปาก็เอานำไอ้เมฆอ่ะ
เติมได้
อ๋อ
200 บาทเอาว่าบักข้อกินสม
ข้อ
บักข้อธรรมชาติกินสม นี่วิตามินได้บักข้อ เอาอย่างตกใจแล้วตกใจแล้วมันสิได้แล้ว
เมฆเมฆ เมฆ ของปลาบอกไก่ปลาบอก มาเบิ่งเมฆมาเบิ่ง
นี่ตลาดปลาใช่ไหมพี่ไก่งวงเลยเหรอนะ
นกเงือก
นกเงือกคือยังจับมาได้ ไก่งวง
ไก่งวงเราก็มีนะครับไก่งวง
ไก่งวงบ่ไอ้ โอ้ แถวบ้านเราบ่ค่อยมีเลยได้ไก่งวง
นกยังไง
นกเขาได้เขาใหญ่เขาขันเขาสวา เอาบ่ เขาเรียกเลยซาไปโต
ปลาเด้อ
นกตุ๊กไก่ต่อบ่ครับ
แม่นแม่นไก่ต่อ
นกเหยี่ยวเหยี่ยวก็มี โอ้ ไป มันน้อยนะนี่ที่สมัยพี่มามันเยอะมาก
บอกเลยว่าสัตว์ป่าสงวน
มีหอดแล่นมีหอด อย่าง
โอ้
เอาคามบ่ได้ได้ติดคุกหัวโตเลยนี่ โอ้นกเอียง
นกขาบ
ตัวลายนะ
เออนกขาบ
นกขาบมันก็ต้องสี
ที่น้ำเงินบอกว่าวะ
น้ำเงินดิ
เอานอนนอน
กระต่ายก็มี
นอน
อุ้ย อุ้ยนี่
เขาเป็นคนจับมาบ่อ้ายหรือเขาเลี้ยงบ่รู้จับมา
ไอตัวเอียงไอหาง หางเป็นพุ่มนี่
เห็นบ่
เห็น อืม เต่าก็มี
เฮ็ดเฮ็ด เอาจิรอเฮ็ดบ่
อร่อย เห็ดไข่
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 ไม่รู้
เห็ดไข่
จักบะจักกีบครับนี่
เห็ดไข่เนี่ย พี่เห็ดไข่
อันนี้ 25
เห็ดไข่
25,000กีบ
เห็ดไข่
25,000กีบ
เห็ดไข่
เฮ็ดไทยแมงจิรอเอาต่อ
เห็ดไข่
50 บาท
บ่
เห็ด
เห็ดไข่
เอาทงเดียวกับ10,000นี่ เอาบ่ คันจะเอาสามเนี่ย25คันจะเอาสามทงนี่ลูกใหม่ 25,000
เกิดประสบการณ์
ตาม